โอเค
อ่ะกินเลย
พูดดิ
นี่ครับโชว์การกินปลาหมึกสดๆนะครับจากร้านย่างเกาหลีครับดูครับดูดูดูอือหือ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 
อือหืออือหือ
ดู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 อือหือ
อือหือ ดูครับ ดูครับอือหือ
อือหือ
เป็นไงครับ
อร่อยไหมพี่ อร่อยไหม
อร่อยไหม บอกความรู้สึกหน่อยเร็ว
อือหือเหงื่อแตก
เหนียว
เหนียว
เป็นไงไหม
เฮีย อือหือของฝรั่งเหรอวะ
เป็นไงเกาหลีสู้ได้ไหม
เกาหลีก็สู้ประเทศไทยไม่ได้ครับ เหนียวมากๆอื้อหือเลอะ
เหนียวเป็นเลือด
โอ้โหเหี้ยน้ำตาแทบไหล
พอเหอะ
โอ้โห อื้อหือ อื้อหือเคี้ยวไปครับเพื่อนเคี้ยวไปเคี้ยวไปนั่นแหละ
มึงเอาไปรับน้องอีก
เป็นไงบอกหมอสิ รับน้องโดนแน่
เอามาเหอะไอ้เฮียกูชิม
โชคดีครับ
กูได้แล้ว
เคี้ยวต่อไปเว้ยเอาอย่างเหรออื้อหือ
คือเลยคือเลย
นี่คือพยานในการกินปลาหมึกสดๆนะครับ
คือไม่ลง
คือไม่ลงก็แดกน้ำเข้าไปเอาอืม อืมอืมคือเลยเพื่อนอย่าทนเลยอ่ะ
คือเหอะเชื่อกู
กูลองแล้วอย่าทนเคี้ยวไม่ขาดหรอก
มึงทนไม่ไหวใช่ไหม
เคี้ยวแม่งอะ
ไอ้ยายเฮียเดี๋ยวมาเป็นเส้นพิ้ว
อืมอืม
ไหลไหม
โอเคยังวะอ้าปากที่เออโล่งครับโล่ง นี่ครับ
เออพอ
ห้ามทำเลียนแบบนะครับ
โอ้ยเหี้ยไม่ไหว
ไม่ไหวจริง